เจ สิบ ซี เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ multirole รุ่นล่าสุดของจีน ที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทเฉิงดูแอร์คราฟต์อินดัสทรีกรุ๊ปเพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน พี แอล เอ เอ เอฟ เครื่องรุ่นนี้ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จาก เจ สิบ เอ และ เจ สิบ บี โดยมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งด้านเรดาร์ อาวุธ และสมรรถนะการบิน สิ่งที่โดดเด่นของ เจ สิบ ซี คือเรดาร์ เอ อี เอส เอ Active Electronically Scan Array รุ่นใหม่ที่ช่วยให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน มีระยะตรวจจับไกลขึ้นและมีความแม่นยำสูงขึ้น ซึ่งเทียบได้กับเรดาร์ของเครื่องขับไล่รุ่น สี่จุดห้า และ ห้า ในระดับสากล นอกจากนี้ เจ สิบ ซี ยังใช้วัสดุและการออกแบบเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ อาร์ ซี เอส ทำให้มีความสามารถลอบเร้นมากขึ้น แม้จะไม่ใช่เครื่องบินสเตลท์เต็มรูปแบบ ด้านอาวุธ เจ สิบ ซี รองรับการยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่อย่าง พี แอล สิบห้า ซึ่งมีเรดาร์ Active Seeker และมีระยะยิงไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร รวมถึง พี แอล สิบ สำหรับการรบระยะไกลที่มีความคล่องตัวสูง สามารถยิงเป้าหมายที่อยู่ในมุมกว้างด้วยระบบ เอช เอ็ม ดี Helmet Mount Display นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงได้หลายประเภททำให้ เจ สิบ ซี เป็นเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งโจมตีทางอากาศและสนับสนุนภาคพื้น เครื่องยนต์ที่ใช้ใน เจ สิบ ซี คือ ดับเบิลยู เอส สิบ บี ของจีนเอง ซึ่งให้แรงขับสูงและมีระบบควบคุมทิศทางแรงขับ Thrust Vectoring ในบางรุ่นทดลองทำให้มีความคล่องตัวสูงและเหมาะสำหรับการดวลทางอากาศแบบ dogfight ส่วนโครงสร้างของเครื่องถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมทสองและมีพิสัยบินไกลกว่า เจ สิบ รุ่นก่อนหน้า สำหรับประเทศไทย เจ สิบ ซี เคยถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในตัวเลือกเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เนื่องจากมีราคาที่ถูกกว่ารุ่นตะวันตก แต่มีสมรรถนะที่ใกล้เคียงหรือเหนือกว่าในบางด้าน อีกทั้งยังมาพร้อมแพ็กเกจอาวุธครบชุดและการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน อย่างไรก็ตามการจัดซื้อยังขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านการเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการพิจารณาจากกองทัพอากาศไทย เจ สิบ ซี จึงถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานของจีน ที่กำลังไล่ตามมหาอำนาจตะวันตกอย่างรวดเร็ว